สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Classic ในคลิปนี้พามาชมจุดฟาร์มที่ได้เงินเยอะๆกันนะครับ มาดูกันว่ามีจุดไหนบ้าง จะได้เป็นไกด์สำหรับคนที่ต้องการหาเงินมากกว่าการเก็บเลเวลนะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับ ก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเอง เติมผ่านแอดมินที่ Facebook หรือว่า Line ก็ได้ หรือว่าจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติในเว็บไซต์ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด GGCH เพื่อเป็นการ support สตรีมเมอร์ด้วยนะครับ สำหรับจุดฟาร์มหาเงินในคลิปนี้จะเป็นจุดฟาร์มที่อาจจะมีบางตัวที่ได้การ์ดดี แล้วก็จะมีบางจุดที่ได้เงินดีอย่างเช่น drop ลาฟอีลูเนียมหรือว่า drop ลาฟออริดิคอน เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นสุลต่านหรือว่าคนที่เติมน้อยเนี่ยก็ต้องตีบวกกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการขายของพวกอิลูเนียมหรือว่าโอริเนี่ยจะขายได้อยู่แล้ว แล้วก็จะเน้นไปที่ตัวที่ได้เวลด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับ อย่างตัวแรกก็คือมูหนักเลเวล63นะครับอยู่ที่พายอนเคฟชั้นที่ 1 จะ drop ตัวของหัวใจ Orange Potion แล้วก็การ์ดมูหนักนะครับ ตัวการ์ดมูหนักอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ลด damage ธาตุดิน 10%เพิ่ม defense บวก 10 แต่ว่าการ์ดมูหนักเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดโซ่แล้ว drop มา 4 ใบในวันแรกเลยเนี่ยจะคุ้มมากๆเลยเนื่องจากว่ามันสามารถนำไป craft เป็นการ์ดมูหนักดาวได้ แล้วก็จะมีมอนตัวหนึ่งที่ฟาร์มใน map นี้ได้ด้วยก็คือเอ็กกิล่าหรือว่าไข่หมุนเลเวล61 ตัวนี้จะ drop Evil Horn แล้วก็การ์ดไข่หมุนนะครับ โดยตัวขยะ Evil Horn เนี่ยจะเป็นส่วนประกอบที่เอาไว้ craft อุปกรณ์หลาย ๆ ชิ้น หรือว่า craft หมวกต่าง ๆ อย่างเช่นหมวกบาโฟที่ได้ Ignore Defense แล้วก็เป็นหนึ่งใน list item ในการบริจาคกิลด้วยนะครับ ดังนั้นราคาตัวนี้ก็จะค่อนข้างสูงประมาณหนึ่ง โดยทั้งการ์ดมูหนักแล้วก็ไข่หมุนเนี่ยสามารถนำไป craft เป็นการ์ดดาวได้ ที่แองเจลิงตรงน้ำพุพอนเทล่านะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปถ้าเกิดเปิดโซ่แล้ว drop การ์ดมูหนักมา 4 ใบเลยเนี่ยสามารถ craft เป็นการ์ดดาวได้ ซึ่งจะเพิ่ม Ignore Defense แล้วก็ M Defense 15%เลยนะครับ โดยการ์ดไข่หมุนก็เก็บให้ครบทั้งหมด 8 ใบแล้วก็มา craft เป็นไข่หมุนดาวได้ การ์ดไข่หมุนดาวจะเพิ่ม All Stat บวก2 ATK บวก3%และเมื่อโจมตีปกติหรือว่าใช้ skill ใส่เป้าหมาย จะมีโอกาสติด fear ใส่เป้าหมายด้วย 2 วินาทีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการ์ดที่เหมาะกับสายโจมตีกายภาพ มอนตัวต่อมาแน่นอนครับที่น่าฟาร์มก็คือมิโนรัสวัวใหญ่นะครับที่พีระมิดชั้น 2 หรือว่าชั้น 3 มันจะ drop โอลิเล็กด้วยเอาไว้ตีบวกทั้งประดับแล้วก็ตัวของอาวุธได้ Gold Sand เอาไป craft อุปกรณ์ได้แล้วก็การ์ดนะครับที่ถือว่าดีมากๆ เป็นการ์ดม่วงที่เพิ่มพลังโจมตีแก่ monster ขนาดใหญ่ 25%แล้วก็เพิ่ม ATK 15 นะครับ แล้วก็สายกายภาพต้องหาการ์ดวัวไปฝากสมุดเพื่อเอาค่าเจาะเกราะด้วยนะครับ อีกหนึ่งตัวที่เงินค่อนข้างดีก็คือ Skeleton Archer นะครับอยู่ใน map เดียวกันเลย มันจะ drop item ขยะซากอนเอาไป craft เฟอร์นิเจอร์หรือว่าเอาไป craft อุปกรณ์ได้ แล้วก็ drop โอลิเล็กเอาไว้ตีบวก แล้วก็ยาเขียวที่ราคาค่อนข้างดีนะครับเอาไว้ให้สายโจมตีไวเนี่ยได้ใช้ รวมถึงการ์ดก็มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับเป็นการ์ด tier สีฟ้าโจมตีใกล้โจมตีไกลแรงขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ยังสามารถนำการ์ด Archer Skeleton ไป craft เป็น Archer Skeleton ดาวได้ด้วยนะครับ การ์ดจะเปลี่ยนจากส่วนอาวุธเป็นส่วนเสื้อนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม Strength 2 แล้วก็ ATK 5% มอนตัวต่อมาที่สามารถฟาร์มได้แต่วันแรกเลยก็คือ Nine Tail นะครับ แล้วก็ได้เวลดีด้วย drop ไอเทมขยะเป็นซากอนนะครับ แล้วก็ Royal Jelly แล้วก็ drop อีลูเล็กด้วยเอาไว้ไปตีบวกพวกเครื่องป้องกันต่างๆ พานาเซียก็ไปแก้สถานะต่างๆได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวการ์ดเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงมาก อีกหนึ่งตัวที่เวล72เหมือนกับ Nine Tail เลยก็คือ Kobold Axe นะครับ มันจะ drop Necklace of Wisdom ซึ่งสามารถนำไป craft ของต่างๆได้ ราคาดีมากในช่วง closed beta นะครับ อันนี้จำได้เลย แล้วก็ drop อีลูเล็กด้วยเอาไว้ไปตีบวกพวกเครื่องป้องกัน แล้วก็การ์ดก็ราคาดีด้วยนะครับ เนื่องจากว่าการ์ดเนี่ยมันบวก cri 10 แล้วก็ strength บวก4ให้ Knight สาย cri ใช้หรือว่าพวก sniper สาย ADL ใช้นะครับ อีกหนึ่งตัวที่อยู่ใน map เดียวกันเลยก็คือ Kobold Archer นะครับ level 75 ตัวนี้ผมเคย test ฟาร์มในช่วง closed beta ไปแล้วด้วยนะครับว่า 1 วันเนี่ยฟาร์มได้เท่าไหร่ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ Abyss Flower ราคาดีรับ Oridecon เอาไว้ตีบวกได้ ยาเขียวเอาไว้ขายได้ แล้วก็ Kobold Archer การ์ดเนี่ยราคาก็ดีประมาณ1นะครับ โดยพวก monster Kobold จะอยู่ด้านบนของเมืองกิฟเฟนนะครับ มอนตัวต่อมาจะอยู่ในกิฟเฟน dungeon นะครับก็คือ Nightmare Level 74 ตัวนี้จะ drop ทั้งสีฟ้า อีลูเล็กเอาไว้ตีบวก Blue Potion แล้วก็ Scale Bone ที่ราคาดีประมาณ1นะครับ รวมถึงการ์ด Nightmare ก็เป็นการ์ดที่มีราคาประมาณ 1 ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าบวก AGI 1แล้วก็ต้านทานสถานะ sleep เป็นการ์ด tier สีฟ้าเลยนะครับ มอนอีกหนึ่งตัวที่อยู่ใน Griffin Dungeon ก็คือ Devilushi Level 80 นะครับ ตัวนี้การ์ดก็ราคาดีประมาณ1นะครับ แล้วก็มันจะ drop Hand of God เป็นวัตถุดิบในการ craft ของต่างๆได้นะครับ drop โอริเล็กเอาไว้ตีบวก แล้วก็ตัว candy ซึ่งเป็นไอเทมขยะ โดยการ์ดเดวิลูชีนอกจากได้ค่า strength แล้วก็ต้านทานตาบอดแล้วนะครับ ยังสามารถนำไป craft เป็นการ์ดซานต้าโพลิงได้ด้วย ซึ่งเป็นการ์ดเอาไว้ตีพวกบอสที่เป็นธาตุ dark ใน dungeon ต่างๆ monster ตัวต่อมาจะไปที่ก๊าซเฮมกันแล้วนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามีมอนน้อยมากๆ ก็คือม้าดำนะครับเลเวล82 drop ทั้งอีลูเล็กเอาไว้ตีบวก Armor Shard เอาไว้ craft อุปกรณ์ได้ แล้วก็การ์ดที่เป็นการ์ด tier สีม่วงเลยนะครับ มันจะเพิ่ม damage แก่ monster mini แล้วก็ MVP เพิ่มขึ้น 10%เป็นการ์ดในส่วนของอาวุธนะครับ ทางนี้นะครับตัวม้าดำจะมีเลือดที่ค่อนข้างเยอะเลยครับประมาณ 400,000 กว่าๆเลือดเนี้ยต่างจาก monster ที่อยู่ในโซนเลเวลเดียวกันมากๆเลยนะครับ มอนตัวต่อมาที่น่าฟาร์มเพื่อหาเงินก็คือผีเวทเวล83นะครับ drop Armor Shard ที่มีราคาดี Butterfly Wing เอาไว้ใช้ได้ แล้วก็การ์ดเวทนะครับ จริงๆการ์ดเวทไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่ว่าสามารถนำไป craft เป็นการ์ดเวทดาวได้ โดยการใช้การ์ดผีเวท5ใบไป craft นะครับ โดยการ์ดเวทดาวจะเป็นการ์ดในเครื่องประดับนะครับ จะเพิ่มโอกาสติดแล้วก็เพิ่มระยะเวลาของ stun แล้วก็ freezing เพิ่มขึ้น 25%ใครที่ใส่ของหรือว่าใช้ skill ที่ติด stun ได้หรือว่า freezing ได้เนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ ตัวต่อมาที่น่าฟาร์มแล้วก็เวล 83 เช่นเดียวกับผีเวทเลยก็คือ Zipper Bear นะครับ อยู่ที่ Toy Factory ชั้นที่ 1 มันจะ drop Christmas Garland เอาไว้อัพขั้นอุปกรณ์ต่างๆ ได้ แล้วก็การ์ด Zipper Bear ที่บวกพลังโจมตี 25 หน่วยนะครับ โดยการ์ดหมีดำก็สามารถนำไป craft เป็นการ์ด Zipper Bear ดาวได้นะครับ โดยการใช้การ์ดหมีดำทั้งหมด 5 ใบ ซึ่งเจ้าตัวการ์ด Zipper Bear ดาวจะเพิ่มค่าความแม่นยำบวก 10 แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีแกภาพแล้วก็เวทมนต์เพิ่มขึ้น 3%เป็นการ์ดยอดนิยมที่ใส่ในเครื่องประดับนะครับ Monster ตัวต่อมาอาจจะมีน้อยหน่อยก็คือตัวของเลดิกที่ถือดาบนะครับไม่ใช่เลดิกอาร์เชอร์นะเลเวล87นะครับจะ drop Armor Shard แล้วก็การ์ดเลดิก การ์ดเลดิกธรรมดาจะเป็นการ์ด tier สีฟ้านะครับลด damage ไร้ธาตุที่ได้รับ 10% เป็นการ์ดในส่วนของผ้าคลุมนะครับ แต่เราสามารถรวบรวมการ์ดเลดิก10ใบไป craft เป็นเลดิกดาวได้นะครับมันจะเพิ่มคุณสมบัติเข้ามาก็คือจะโจมตีไร้ธาตุแรงขึ้นอีก 8% ด้วยแต่ว่าจะ nerf damage ไร้ธาตุที่รับเนี่ยลดลงนะครับจากเดิมเนี่ยลดลง 10% จะกลายเป็นลดลง 8% ต่อมาเป็น monster Dark Priest เลเวล90นะครับอยู่ในแผนที่การ์ดเฮมเชิร์ตยาร์ดตัวนี้จะมีของราคาดีอย่างหนึ่งก็คือซีฟ้านะครับซึ่งเอาไว้ craft อุปกรณ์ได้หลากหลายเลยยกตัวอย่างเช่นครับ Rune Boot แหวน Powerful Ring หรือว่าแหวน Flame Ring นะครับแต่ว่าการ์ด Dark Priest เป็นการ์ดแค่ tier สีเขียวเท่านั้นนะครับราคาอาจจะไม่ได้สูงมาก มอนตัวต่อมาก็คือ Wanderer Level 94 นะครับอยู่ในแผนที่การ์ดเฮมเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะ drop ซีฟ้าด้วยครับแล้วก็ drop โอริเล็กด้วย แล้วก็ drop ใบชุบเอาไว้ใช้ในการลง dungeon ได้ด้วยนะครับ ข้อเสียเดียวของ Wanderer ก็คือการ์ดเนี่ยคุณสมบัติไม่ค่อยดีนะครับเป็นแค่การ์ด tier สีเขียว แต่สายกายภาพมาลองฟาร์มเล่นดูก็ได้เนื่องจากว่ามันฝากสมุดการ์ดและได้ ATK กายภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะไปที่โซนจูโน่กันก็คือ monster Harpy level 109 นะครับมอนตัวนี้จะ drop Harpy Feather เป็นไอเทมวัตถุดิบเอาไป craft อุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าอัพขั้นอุปกรณ์ได้ War Paint นะครับเอาไว้ให้สายอาชีพ Shadow Chaser เนี่ยใช้ skill ได้ ส่วน Candy เป็นไอเทมขยะแล้วก็การ์ด Harpy เนี่ยสามารถนำไป craft เป็นการ์ด Harpy ดาวได้ด้วยนะครับคุณสมบัติปกติของการ์ด Harpy อาจจะไม่ค่อยมีอะไรครับลด damage ไร้ธาตุที่ได้รับ 8% แล้วก็ damage ของ Soul Expansion แรงขึ้น 10%แต่ว่าถ้าสะสมครบ 15 ใบนะครับสามารถนำไป craft เป็นการ์ด Harpy ดาวได้ ซึ่งมันจะเป็นการ์ดของสายเวทนะครับจะเพิ่ม INT 2 MATK บวก20 และทุกๆค่า INT 6 หน่วยจะเพิ่ม ATK 0.1% นะครับ มอนอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในโซนจูโน่ก็คือ Highland Parasite นะครับเลเวล111 ตัวนี้จะเป็น monster เวลสูงสุดที่ drop Life Elunium แล้วนะครับ ก็คือเอาไปตีบวกพวกเครื่องป้องกันต่างๆได้ drop Fire Crystal เอาไว้ไป craft อุปกรณ์หรือว่าอัพขั้นอุปกรณ์ได้ ส่วนการ์ดเป็นแค่การ์ด tier สีเขียวนะครับ จะลด delay skill ของ Soul Breaker 0.5 วินาที หากใครอยากได้เวลด้วยแล้วก็อยากได้เงินด้วยก็มาฟาร์มตัวนี้ตอนสักประมาณเวล75 บวกก็ได้นะครับ และมอนตัวสุดท้ายในคลิปนี้เป็นมอนที่ให้เงินสดค่อนข้างดีเลยก็คือ Demon Print the Paper นะครับเลเวล116 จะอยู่ใน map Sunset Beach นะครับ ตัวนี้จะ drop Fantasy Flower เป็นไอเทม craft นะครับ แล้วก็ drop โอริเล็กเอาไว้ตีบวกได้ ส่วนการ์ดที่ drop จะเป็นการ์ด tier สีฟ้านะครับ เอามาใส่เองก็ได้หรือว่าเอาไปย่อยก็ได้ บวก agi บวก strength บวกเดินเร็วขึ้น ตีเร็วขึ้นแล้วก็crit damage เพิ่มขึ้นนะครับ และนี่ก็เป็นจุดฟาร์ม monster ที่เน้นหาเงินนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ